สวัสดีครับ เคยเจอปัญหาแบบคิด Asset โฆษณาไม่ออกไหมครับ โดยเฉพาะเวลาทำแคมเปญ Performance Max ใน Google Ads เนี่ย โห ต้องการ Asset เยอะมาก วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเครื่องมือใหม่ครับ เป็น Generative AI ของ Google เลย ที่เขาบอกว่ามาช่วยตรงนี้ได้ ข้อมูลเราก็มาจาก Google Ads Help โดยตรงเลยนะครับ คำถามคือ เอ๊ะ มันจะช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้น เร็วขึ้นจริงหรือเปล่า ลองมาดูกันครับ โอเคครับ เริ่มจากหลักการทำงานก่อน เท่าที่ผมเข้าใจคือเราแค่ใส่ URL ของ landing page ที่เราอยากโฆษณาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใส่ URL หน้าเว็บที่เราต้องการโปรโมทเข้าไป
แล้ว AI มันก็จะไปอ่านไปวิเคราะห์เนื้อหาในนั้น เพื่อทำความเข้าใจสินค้าบริการของเรา
ถูกต้องค่ะ แล้วจากนั้น AI ก็จะเริ่มสร้างหรือไม่ก็แนะนำชิ้นงานโฆษณาต่างๆ มาให้เราเลย
มีอะไรบ้างครับ พวกชิ้นงานที่ว่าเนี่ย
ก็จะมีทั้งข้อความค่ะ พวกพาดหัวคำอธิบายต่างๆ รูปภาพแล้วก็อาจจะมีโลโก้ด้วย ถ้าเราเคยใส่ข้อมูลไว้
อืมอืม
แต่ที่สำคัญคือ Google เขาเน้นว่าผู้ใช้ยัง control ได้เต็มที่นะคะ
อ๋อ คือ AI แนะนำมาแต่เราเลือกได้ แก้ได้
ใช่ค่ะ เลือกได้แก้ไขได้ หรือถ้ายังไม่พอใจก็สั่งให้ AI สร้างเพิ่มอีกก็ยังได้
น่าสนใจครับ แล้วถ้าจะเริ่มใช้งานจริง ๆ มันต้องทำยังไงบ้างครับ ยากไหม
เริ่มได้ 2 แบบค่ะ คือตอนที่เราสร้างแคมเปญ Performance Max ใหม่เลย หรือจะไปเพิ่ม Asset Group ใหม่ในแคมเปญที่เรามีอยู่แล้วก็ได้
ครับ
ขั้นตอนหลักๆ เลยนะคะ คือใส่ URL ปุ๊บ แล้วก็จะมีปุ่มให้คลิกประมาณว่าสร้างชิ้นงานหรือ generate assets
กดปุ่มนั้นแล้ว AI ก็เริ่มทำงานเลย
ใช่ค่ะ AI ก็จะเริ่มสร้างเริ่มแนะนำมาให้พวกข้อความเนี่ยเขาใช้LLM หรือ Large Language Model ตัวล่าสุดเลยนะ มาช่วยคิดพาดหัว คิดคำอธิบาย
แล้วเราสั่งเพิ่มได้ด้วย prompt ที่ว่านี่คือยังไงครับ
ก็คือเราสามารถพิมพ์คำสั่ง หรือไอเดียที่เราอยากได้ลงไป แล้ว AI ก็จะพยายามสร้างข้อความตามนั้นให้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ แล้วถ้าเป็นรูปภาพล่ะครับ AI ทำอะไรได้บ้าง
รูปภาพนี่ก็มีหลายแบบค่ะ อย่างแรกคือมันอาจจะดึงรูปจากหน้าเว็บที่เราให้ URL ไป หรืออาจจะแนะนำรูปจากคลังภาพสต็อกที่ดูเข้ากับสินค้าเรา
อืมอืมอันนี้ก็ปกติเนาะ
แต่ที่พิเศษขึ้นมาคือมันสร้างรูปภาพใหม่ด้วย AI ได้เลยค่ะ
โห สร้างใหม่เลย
ใช่ค่ะ เราแค่ป้อน prompt หรือคำสั่งบอกว่าอยากได้รูปประมาณไหน เช่น
เช่น
เช่น อยากได้ภาพคนไทยวัยทำงาน นั่งเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์แบบสดใสอะไรแบบนี้ AI ก็จะ gen รูปนั้นขึ้นมาให้
เจ๋งดีครับ ได้รูปไม่ซ้ำใครเลย ส่วนโลโก้ ชื่อธุรกิจ พวกนี้ก็อาจจะดึงของเดิมมาให้
ใช่ค่ะ ถ้ามีข้อมูลในระบบอยู่แล้ว ส่วนวิดีโออันนี้น่าสนใจ คือถ้าเราไม่ได้อัปโหลดวิดีโอของเราเองไว้เลยเนี่ย
ครับ
หลังจากแคมเปญเริ่มรันไปแล้ว ระบบอาจจะสร้างวิดีโอสั้นๆ ให้อัตโนมัติ โดยเอาพวกรูปภาพ ข้อความที่เราเลือกไว้นั่นแหละค่ะ มาประกอบกัน
โห มีสร้างวิดีโอให้ด้วย สะดวกดีจัง ขอลองดูตัวอย่างแบบเห็นภาพหน่อยได้ไหมครับ สมมุติธุรกิจจริง ๆ เลย
ได้เลยค่ะ สมมุติว่าเป็นโรงเรียนสอนภาษา Global Lingua Academy นะคะ อยากโปรโมทคอร์สภาษาอังกฤษสำหรับผู้ใหญ่
ครับ
ก็เอา URL หน้าคอร์สนั้นแหละค่ะ ใส่เข้าไปแล้วกด generate AI ก็อาจจะแนะนำพาดหัวมาเช่น เรียนอังกฤษกับครูเจ้าของภาษาโดยตรง หรือรับส่วนลดพิเศษ 15%ทันที
อืม ดูเข้าท่าดี
ส่วนรูปภาพก็อาจจะมีรูปจากเว็บ รูปห้องเรียน รูปครู หรือแนะนำรูปสต็อก เช่น รูปคนเรียนออนไลน์ยิ้มแย้ม
ครับ
หรือถ้าเราอยากได้ feel แบบเจาะจงขึ้น ก็ใส่ prompt สั่ง AI สร้างรูปใหม่ เช่น ภาพคนไทยวัยทำงานกำลังปรึกษาครูฝรั่งในห้องเรียนสไตล์โมเดิร์นบรรยากาศเป็นกันเอง
โอ้โห ได้ภาพ custom เลย
ใช่ค่ะ เราก็แค่มาเลือกเลือกดูอันไหนชอบก็ใช้ อันไหนอยากปรับก็แก้ได้อีก เช่นคำอธิบายอาจจะเติมความเร่งด่วนเข้าไป เป็นรับส่วนลด 15%ด่วนสำหรับ 20 ท่านแรกเท่านั้น
ฟังดูมีประโยชน์มากจริง ๆ ครับ ช่วยลดเวลาคิดไปได้เยอะเลย แต่แน่นอนว่ามันน่าจะมีข้อจำกัดหรือข้อควรระวังอยู่บ้างใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นสำคัญแรกเลยคือเรื่องการเปิดใช้งาน คือฟีเจอร์นี้ยังไม่ได้เปิดให้ใช้ทุกคนทั่วโลกนะคะ เขากำลังทยอยเปิด
เอาเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ยังรองรับแค่ไม่กี่ภาษา เช่น ภาษาอังกฤษ ดัตช์ฝรั่งเศส อิตาลี เยอรมัน โปรตุเกส สเปน อะไรพวกนี้
ภาษาไทยยังไม่มี
ภาษาไทยยังไม่มีใน list ตอนนี้ค่ะ แล้วเวลาใช้ก็ต้องตั้งค่า Google Ads เป็นภาษาที่รองรับด้วย
อ๋อ ครับครับ มีข้อจำกัดอื่นอีกไหมครับ
มีเรื่องประเภทเว็บไซต์ด้วยค่ะ บางหมวดหมู่อาจจะยังใช้ไม่ได้ เช่นพวกเนื้อหาละเอียดอ่อนอย่างการเมือง สุขภาพ ศาสนา แอลกอฮอล์ การพนัน หรือเว็บที่แบบเพิ่งสร้างใหม่มากๆ AI อาจจะยังวิเคราะห์ไม่ได้
เข้าใจครับ แล้วเรื่องความน่าเชื่อถือล่ะครับ ของที่ AI มันสร้างออกมาให้เนี่ย เราจะไว้ใจได้แค่ไหน
อันเนี้ยเป็นเรื่องใหญ่ที่ Google เน้นอย่างมากเลยค่ะ คือเขาก็บอกว่ามีระบบมีกลไกป้องกันเนื้อหาไม่เหมาะสมนะ แต่ GenerativeAI มันก็ยังถือเป็นเทคโนโลยีแบบทดลองอยู่
ครับ
มันก็อาจจะมีพลาดได้ อาจจะสร้างข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง หรืออาจจะดูไม่เหมาะสมออกมาบ้าง ซึ่ง Google ก็บอกชัดเจนว่า เนื้อหาเหล่านั้นไม่ได้สะท้อนมุมมองของ Google นะ
อือฮึ
ดังนั้นความรับผิดชอบหลักเลยเนี่ยอยู่ที่ตัวผู้ลงโฆษณาเองค่ะ
ก็คือเรา
ใช่ค่ะ จำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องตรวจสอบความถูกต้อง ความเหมาะสม ดูว่าไม่ละเมิดนโยบาย Google ไม่ผิดกฎหมายของทุกชิ้นงานเลยนะคะ ไม่ว่า AI จะสร้างมาหรือแค่แนะนำมาก็ตาม ก่อนที่เราจะกดเผยแพร่ออกไป
ชัดเจนครับ คือมีผู้ช่วยแต่เราก็ยังต้องเป็นคนตรวจทานขั้นสุดท้ายอยู่ดี งั้นถ้าสรุปประโยชน์ที่เห็นชัดๆ เลยตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
หลักๆ เลยนะคะ คือประหยัดเวลาค่ะ ประหยัดเวลาคิด เวลาสร้าง asset ไปได้เยอะมากจริง
อันนี้เห็นด้วยเลยครับ
ๆ แล้วก็ช่วยเรื่องไอเดียใหม่ๆ ค่ะ บางที AI อาจจะแนะนำมุมมองหรือวิธีสื่อสารที่เราอาจจะนึกไม่ถึง
ครับ ได้มุมใหม่
แล้วก็มีโอกาสได้ภาพโฆษณาที่ไม่ซ้ำใครเลย จากการ generate ด้วย AI โดยเฉพาะถ้าเราเขียน prompt ได้ดี
ๆ อืมทำให้แคมเปญเราดูแตกต่าง
ใช่ค่ะ โดยรวมก็คือช่วยให้เราเริ่มแคมเปญได้เร็วขึ้น มี asset ที่หลากหลายมากขึ้นตั้งแต่ต้น
ฟังดูดีมากครับ แต่พอมันสะดวกสบาย AI ช่วยคิดช่วยสร้างให้เยอะขนาดนี้ มันก็มีอีกมุมให้เราคิดเหมือนกันนะ
ใช่เลยค่ะ เรื่องความง่ายความเร็วอันนี้ชัดเจน แต่พอทุกคนเริ่มใช้เครื่องมือคล้ายๆกัน AI ช่วยคิดเหมือนๆกัน มันก็น่าคิดต่อว่า
ว่า
แล้วเสียงหรือ brand voice ที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เราล่ะคะ ความแตกต่างหรือ differentiation ของเราในตลาด มันจะค่อยๆ หายไปไหม ถ้าสุดท้ายโฆษณาของหลาย ๆ แบรนด์ เริ่มดูคล้าย ๆ กันไปหมด เพราะมาจาก AI คล้าย ๆ กัน
เป็นประเด็นที่น่าขบคิดมากครับ สรุปแล้ว Generative AI ใน Google Ads เนี่ย ก็เหมือนเป็นผู้ช่วยที่เก่งมาก ๆ เลยนะ ช่วยสร้างสรรค์งานโฆษณา ลดภาระเราไปได้เยอะจริง ๆ แต่ก็นั่นแหละครับ การตัดสินใจ การตรวจสอบขั้นสุดท้าย รวมถึงการรักษาตัวตนของแบรนด์เราไว้ ก็ยังเป็นหน้าที่สำคัญของมนุษย์อย่างเราอยู่
ต่อก็คือ ในระยะยาวเนี่ยการที่เราพึ่งพา AI ในการสร้างสรรค์มากขึ้นเรื่อยๆ มันจะส่งผลต่อภาพรวมของความคิดสร้างสรรค์ในวงการโฆษณาของเรายังไง ความสะดวกสบายแบบนี้ มันกำลังจะพาเราไปสู่จุดไหนกันแน่คะ
ใครฟังมาถึงจุดนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ